สวัสดีครับวันนี้เรามาจากบริษัท Park Plus นะครับวันนี้เรามา ทดสอบระบบ Fail Safe System ของเครื่องจอดรถอัตโนมัติแบบ Duo Robot CL นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการจอดรถในเครื่องจอดรถอัตโนมัติเนี่ยนอกจากจะต้องจอดให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องใส่เกียร์ P และดึงเบรกมือครับแต่มีหลายๆกรณี ที่อาจเกิดเหตุที่ว่าคนเนี่ย ลืมใส่เกียร์ N หรือเกียร์ว่าง ลืมดึงเบรกมือ แล้วก็ดับเครื่องจอดรถไปเลยซึ่ง human error แบบนี้ สามารถเกิดขึ้นได้ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยลักษณะของตัวรถที่อยู่ในเกียร์ว่างเนี่ยก็จะสามารถเข็นถอยหน้าถอยหลังได้นะครับอย่างที่เห็นในรูปนี้เดี๋ยวจะทดสอบการเข็นให้ดูนะครับ ดูนะครับมีการเข็นถอยหน้าถอยหลังนะครับรถอยู่ในลักษณะฟรี นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอารถของเล่นคันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของรถที่ใส่เกียร์ว่างนะครับว่าถ้าเกิด ใส่เกียร์ว่างแล้วเนี่ยรถก็จะสามารถไหลได้คราวนี้เราจะวางไว้บนหลังคาโค้งๆนี่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำการจอดรถดูกันแล้วดูว่า เครื่องจอดรถของ Park Plus แบบ Duo Robot เนี่ย จะสามารถจอดรถที่ใส่เกียร์ว่างลืมดึงเบรกมือได้อย่างปลอดภัยไหมนะครับตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในเกียร์ว่างแล้ว ทำการจอดเลยครับ ไม่มีการ เหยียบเบรกช่วยแต่อย่างใดนะครับตอนนี้ Turntable หมุนแล้ว ประตูเปิดออกจะมี Duo Robot นะครับมา รับตัวรถ Duo Robot เนี่ยเขาจะมีแขนเป็นลักษณะเป็น V shape ครับ ซึ่งเมื่อช้อนรถทั้ง4ล้อเนี่ยอย่างนุ่มนวลเนี่ย แขนลักษณะเป็นตัว V เนี่ยจะช่วยให้ ตัวรถเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะใส่เกียร์ P หรือว่าดึงเบรกมือหรือไม่ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในลักษณะเกียร์ว่างนะครับก็คือเกียร์ N ไม่มีการ กดเบรกช่วยแต่อย่างใดนะครับตอนนี้ robot อุ้มตัวรถขึ้นไปแล้ว ดึงรถเข้าไปในลิฟต์ CL ลิฟต์ CL เนี่ยตัวย่อคือมาจาก Central Lift ครับ ลิฟต์ของเราแตกต่างจากระบบทั่วไปตรงที่ว่าตัวลิฟต์ตัวเดียวเนี่ยสามารถทำงานได้3ทิศทางได้ในตัวเดียวเลยก็คือสามารถเคลื่อนที่ในแนวดิ่งแนวราบแล้วก็แนวนอนได้เนี่ย3ทิศทางเลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวรถเนี่ยระหว่างเครื่องเลยถ้าเป็นเครื่องอื่นๆเนี่ยเขาจะมีลิฟต์เฉพาะสำหรับแนวดิ่งแนวราบซึ่งในช่วงการส่งถ่ายระหว่างลิฟต์แนวดิ่งและแนวราบเนี่ย ถ้ารถไม่ได้อยู่ในเกียร์ P หรือดึงเบรกมือเนี่ยอาจเกิดอันตรายได้ครับ นี่นะครับไม่มีการเหยียบเบรกช่วยแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาในแนวดิ่งกับตัวเครื่อง CL แล้วตัวรถของเล่นเราก็น่าจะยังอยู่ด้านบนอยู่นะครับ ตอนนี้หลังจากเคลื่อนที่แนวดิ่งแล้วเนี่ยอันนี้จะมีการเคลื่อนที่ในแนวราบต่อนะครับ ดูนะครับตอนนี้อยู่ในเกียร์ว่างตลอดไม่มีการเหยียบเบรกช่วยนะครับ ตอนนี้เราเคลื่อนที่ในแนวนอนมาแล้วนะครับ ไม่มีการเหยียบเบรกช่วยนะครับ ตัวรถไม่มีการเขยื้อนแต่อย่างใดเพราะตัวรถเนี่ยยังอยู่บน แขนของ duo Robot ครับที่มีลักษณะเป็นตัว V เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเคลื่อนไหวแนวดิ่งแนวราบยังไงเนี่ยตัวแขนตัว V จะล็อกรถให้อยู่ในตำแหน่งตลอด ตอนนี้ตัว robot ก็จะส่งตัวรถของเราเนี่ยเข้าไปในช่องจอดแล้วนะครับ ไม่มีการกดเบรกนะครับ ตอนนี้รถของเราโดนอุ้มโดยระบบ duo Robot เพียงอย่างเดียว ไม่มีการดึงเบรกมือดูลักษณะเกียร์ว่างตลอดเวลานะครับ นี่ระบบ robot เราก็จะ ส่งรถลงจอดบนแท่นปูนเรียบร้อย ซึ่งแท่นปูนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในลักษณะเรียบครับ เพราะว่าต้องเรียบพอที่ robot จะวิ่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารถจะอยู่ใน เกียร์ใดไม่มีการไหลอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบขั้นตอนการจอด ต่อไปนี้เราจะเอารถออกครับ โดยตัวรถทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมก็คือ ไม่มีการดึงเบรกมือ เกียร์ว่างนะครับ ไม่มีการกดเบรกช่วย คราวนี้ robot ก็จะเข้ามาด้านใต้แล้วครับ ก็จะยกรถขึ้นเนี่ยเหมือนเดิม อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ สิ่งที่ทำให้ระบบ Fail Safe ของเราปลอดภัยเนี่ยประกอบไปด้วย 2 อย่างก็คือตัว duo Robot เนี่ยที่มีลักษณะแขนเป็น V shape แล้วก็ระบบ Lift CL เนี่ยที่สามารถเคลื่อนไหวได้ หลายทิศทางภายในลิฟต์ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนถ่ายระหว่าง ลิฟต์เนี่ยไม่มี ความปลอดภัยก็เลยสูง ความรวดเร็วก็สูงขึ้นตามไปด้วยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน trolley แล้วนะครับ รถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเหมือนเดิมไม่มีการกดเบรกช่วย แล้วก็ต่อด้วยการสไลด์ข้างทันทีครับ เรากำลังจะกลับมาที่ตัวลิฟต์ CL ตัว main นะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้ภายในลิฟต์ตัวเดียวกันเลยเนี่ย เราจะเปลี่ยนทิศทางลงทันทีโดยไม่ต้องขยับไปไหนแล้วครับ ใช้ลิฟต์ตัวเดียวกันเลยเนี่ย ลง รถก็ยังอยู่ในลักษณะเกียร์ว่างเหมือนเดิมนะครับ นี่เราลงกันแล้วนะครับ รถคันน้อยของเราก็น่าจะยังอยู่ด้านบนอยู่นะครับ เราก็มาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ ไม่มีการกดเบรกช่วยแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวตัวรถก็จะถูกส่งออกไปยัง turntable นะครับ นี่ครับประตูด้านหลังก็จะเปิดออกนะครับ เดี๋ยวเราจะโดนส่งไปยัง turntable ทางด้านหลัง Duo Robot นะครับ Robot ของ Turntable ด้านหลัง ไม่มีการกดเบรกช่วยนะครับ ตอนนี้รถก็ยังอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นขั้นตอน การหมุน 180 องศานะครับ นี่นะครับพวงมาลัยขยับได้เพราะเราไม่ได้ล็อกเลยนะครับ ทุกอย่างปล่อยฟรีหมด ตอนนี้รถเราอยู่บน turntable แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องทำการหมุน robot ก็กลับเข้าที่ก่อนนะครับ ตอนนี้รถเราวางอยู่บนพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป turntable จะทำการหมุน ไม่มีการกดเบรกช่วยนะครับ รถหมุนแล้วนะครับ ไม่มีการกดเบรกช่วย รถอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดนะครับ นี่รถอยู่ในเกียร์ว่างตลอดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ด้านดูนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดนะครับ ตอนนี้เราลงมาถึงชั้นล่างแล้ว รถก็ยังเข็นได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เข็นโชว์ให้ดูว่ารถอยู่ตำแหน่งที่เลื่อนได้ตลอด นะครับ นี่อยู่ในตำแหน่งฟรีเลย ผมก็จะจบขั้นตอนการรีวิวระบบ Fail Safe System ของ Park Plus เพียงเท่านี้ครับ